บ้านไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มพูนความสุขในชีวิตเท่านั้น ยังเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตานะคะ คนเราทุกคนย่อมฝันว่าในชีวิตนี้เราน่าจะมีบ้านของตัวเองสักหลังหนึ่ง แต่ในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน ราคาที่ดินที่สูงขึ้น วัสดุก่อสร้าง เหล่านี้นะคะคือปัจจัยสำคัญสำหรับการซื้อบ้านสักหลัง เราคงต้องหาที่พึ่งละค่ะ เรามาคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการให้สินเชื่อเรื่องบ้านกันนะคะ
การขอสินเชื่อกับธนาคารนั้นไม่ยากเลยครับ เพราะสินเชื่อเป็นบริการหลักของธนาคารบริการหนึ่ง ที่ธนาคารให้กู้เงินเพื่อนำไปใช้จ่ายเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในด้าน การประกอบธุรกิจหรือการบริโภค การขอสินเชื่อ ผู้ขอสินเชื่อต้องมีคุณสมบัติและการจัดเตรียมเอกสารต่างๆ ให้กับธนาคารเพื่อประกอบในการพิจารณาสินเชื่อ หากคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่ออยู่ในหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด การขอสินเชื่อไม่ยากเลยครับสำหรับเอกสารที่ผู้ขอสินเชื่อจะต้องนำมาประกอบเกี่ยวกับการพิจารณาคำขอสินเชื่อประกอบด้วย 1 เอกสารเกี่ยวกับตัวผู้ขอสินเชื่อ คือ บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน ทะเบียนสมรสและบัตรของผู้สมรส 2. หลักฐานเกี่ยวกับ การเงินของผู้ขอคือสำเนาบัญชีเงินฝากธนาคาร หนังสือรับรองรายได้หรือหนังสือแสดงการเสียภาษีรายได้นะฮะ หรือในกรณีที่ผู้ขอประกอบธุรกิจนะครับเป็นกรรมการหรือหุ้นส่วน บริษัทห้างร้านนะครับก็แสดงหลักฐานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านนั้นเพื่อประกอบการพิจารณา หลักฐานที่3ก็คือหลักฐานเกี่ยวกับหลักประกัน ผู้ขอจะต้องนำสำเนาโฉนดหลักประกัน ในกรณีที่ซื้อหลักทรัพย์ จะต้องมีหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายประกอบ วงเงินที่ธนาคารจะพิจารณาให้กู้สำหรับสินเชื่อเพื่อนำไปเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยธนาคารจะให้กู้ได้สูงสุด ไม่เกิน 80% ของราคาซื้อขาย นะครับสำหรับวงเงินที่จะให้ผู้ขอกู้ได้มากน้อยแค่ไหนนั้น ขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับภาระหนี้ของผู้ขอกู้ด้วย หลังจากที่ผู้ขอกู้ได้ยื่นเอกสาร และเจ้าหน้าที่ของธนาคารเนี่ยได้ไปทำการตรวจประเมินราคาหลักทรัพย์ที่เสนอเป็นหลักประกันแล้วเนี่ย จะใช้เวลาประมาณ 7-10 วัน ก็ทราบผลว่าธนาคารจะพิจารณาอนุมัติให้หรือไม่ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะซื้อบ้านหรือว่าที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยของตนเองนั้น ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการขอกู้นะครับ ให้ขอคำแนะนำกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารก่อนที่จะ ตัดสินใจว่าจะนำเงินเพื่อไป วางดาวหรือมัดจำกับ ในการซื้อหลักทรัพย์นั้น
คุณผู้ชมครับกว่าฝันจะเป็นจริงกว่าจะมีบ้านเป็นของตัวเองนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับธนาคารกรุงเทพจำกัดพร้อมเสมอที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดของคุณครับสวัสดีครับ